ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ขึ้น 7 ค่ำ เดือน 8 ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่ทำอยู่จะยังไม่ได้ดังใจหวัง คุณรู้สึกเครียด กลุ้มใจ และคิดมากจนเกินไป งานที่ยังหาทางแก้ไขไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งดันทุรัง ให้พ้นวันนี้ไป หรือปรึกษาผู้ใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ แล้วค่อยๆตัดสินใจ ก็จะคลี่คลายได้ วันนี้ไม่เหมาะกับการขยายธุรกิจ หรือเริ่มงานใหม่ การเงิน จะมีเงินเข้ามาจากงานที่ติดต่อกับต่างประเทศหรือชาวต่างชาติ งานขายของที่ระลึก หรือธุรกิจโรงแรม บ้านพัก จะสร้างรายได้ให้มากเป็นพิเศษ การเดินทางไปต่างประเทศ ก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณ ความรักและครอบครัว คู่รักที่มีปัญหากันอยู่ วันนี้เหมาะแก่การทำความเข้าใจ ง้อขอคืนดี และเมื่อคืนดีกันแล้ว ความรักของคุณจะแนบแน่นยิ่งขึ้น คนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับคนรักที่ดีในการทำงาน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณหมดพลัง รู้สึกไม่อยากลุกจากที่นอนไปทำงาน โดนหักหลัง โดนนินทาว่าร้าย รู้สึกเหมือนไร้ทางสู้ บางคนถึงขั้นอยากลาออกจากงาน ไปหางาน หรือสภาพแวดล้อมในการทำงานใหม่ๆ การเงิน คุณไม่ชอบเสี่ยง การบริหารเงินของคุณตรงไปตรงมามาก ทำให้รั่วไหลออกได้ยาก งานที่เกี่ยวกับการเงินการบัญชี หรือซื้อมาขายไป จะสร้างรายได้ที่ดีให้กับคุณเป็นพิเศษในวันนี้ และยังมีโชคที่ดีทางการเงินอีกด้วย ความขยันอุตสาหะของคุณ จะเป็นหลักในการสร้างรายได้ ความรักและครอบครัว คุณมักจะคอยควบคุมคนรักและคนในครอบครัวของคุณ มีความเคร่งครัดและปกป้องสูง บางครั้งความอบอุ่นที่มี จึงดูเหมือนจะอบอุ่นจนร้อนไปสักหน่อย คนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง ได้พบรักที่มั่นคง สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานที่คุณตั้งใจทำมา อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นความพยายามของคุณ ให้มั่นใจในตนเอง และทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม ทุกอย่างก็จะดีเอง งานที่ต้องตัดสินใจสำคัญ ให้ใช้ความยุติธรรมเป็นตัวตั้ง คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี งานค้าขาย และงานรับจ้าง จะพบคู่ค้า และนายจ้างที่ไม่เอาเปรียบคุณ การเงิน คุณใช้เงินจำนวนหนึ่ง ไปกับการทำกิจกรรมทางศาสนา อาจจะเป็นการบริจาคบำรุงวัด หรือช่วยในงานสาธารณกุศล ระวังว่าวันนี้คุณจะใจดีมากจนเกินไป หากใครมาหยิบยืมเงิน ก็จะให้เขาไปหมด จนตัวเองต้องมาเดือดร้อนภายหลังได้ งานที่เกี่ยวกับความเชื่อ สังฆภัณฑ์ จะทำเงินได้มากในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนโสด มีเกณฑ์จะได้พบกับคนรักที่มีฐานะดี มีหน้าตาทางสังคม และจะถูกใจกันอย่างมาก สานสัมพันธ์กันจนถึงอนาคต ส่วนคนมีคู่ ครอบครัวมีความสุข จะมีโชคลาภจากคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิท อาจได้รับของมีค่าจากผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัวอีกด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพนับถือ เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล 22 นาฬิกา 30 นาทีถึง 24 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณกระตือรือร้น จริงจัง และมุ่งมั่นกับงานตรงหน้า คุณมีความฝันที่จะประสบความสำเร็จ มีไฟในการทำงานเต็มเปี่ยม ด้วยบุคลิกแบบนี้ จะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี แต่ก็ระวังการถูกข่มจากพวกคนเก่าๆ ที่มากด้วยเล่ห์เหลี่ยมด้วมด้วย การเงิน วันนี้ให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ เพราะมีเกณฑ์เสียเงินสูง ให้ถือเคล็ด เสียเงินไปกับการทำบุญ ดีกว่าเสียเพราะอย่างอื่น บางคนจะสามารถปลดหนี้ได้สำเร็จ วันนี้ระวังการถูกหลอกให้เสียเงิน ซื้อของชิ้นใหญ่ ระวังถูกย้อมแมวขายให้เจ็บใจ ความรักและครอบครัว ไม่ว่าจะทำอะไร วันนี้คุณจะดูมีเสน่ห์มาก ยิ่งหากคุณเป็นพ่อม่ายจะยิ่งเนื้อหอมเป็นพิเศษ มีคนเข้ามาสนใจมากกว่าปกติ คนรัก คู่ครอง ความรักหวานชื่นและโรแมนติก สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้งานคุณต้องหยุดชะงัก เพราะความกล้ากลัวกลัวในการลงทุนของคุณ คุณจะละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษในการทำงาน จึงทำให้งานอาจเดินไปได้ช้า หรือหยุดชะงักไปบ้าง แต่อย่างไรก็ถือว่าปลอดภัย ลองหาผู้ช่วย หรือปรึกษาผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นก็จะดี การเงิน เงินหมุนได้ดีขึ้น ถึงจะไม่มาก แต่ก็คล่องตัว เพราะคุณมีความสามารถในการบริหารการเงินเป็นอย่างดี แต่คุณมักจะชอบใช้เงินในการเสี่ยง หรือลงทุนในแบบที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อหวังผลกำไรที่มาก ซึ่งต้องใช้ความรอบคอบให้มาก ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ รถใหม่ หรือได้ทายาทที่รอคอย ครอบครัวจะได้รับความสุขจากข่าวดี มีโชคลาภจากคนในครอบครัวและเพื่อนฝูง คนโสด ก็มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่ดี มีความเหมาะสมกัน ส่วนคู่ที่คบกันมานาน ก็จะได้เลิกพูดคุยกันในเรื่องอนาคต สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม และมิตรภาพจากคนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น ได้รับความเมตตา มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณใช้สมองและความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานมากกว่าใช้กำลังกาย งานที่ต้องใช้ไอเดีย จึงเป็นงานที่จะสร้างความก้าวหน้าให้กับคุณได้ในวันนี้ แต่ติดขี้เกียจไปบ้าง ซึ่งควรเพิ่มความกระตือรือร้นขึ้นอีกสักหน่อยนะคะ การเงิน ระวังการถูกโกง ถูกยืม ถูกฟ้อง ในเรื่องการเงินวันนี้ มักจะมีเหตุการณ์ให้คุณต้องตัดสินใจอย่างยากลำบาก หรือต้องขัดข้องในการใช้จ่าย งดการใช้เงินลงทุนใดๆในวันนี้ไปก่อน ยังต้องรอจังหวะต่อไป ความรักและครอบครัว รักที่เคยลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่มั่นใจ วันนี้จะชัดเจน และมีแนวโน้มที่จะดีเกินกว่าที่คุณคาดหวัง คนโสด วันนี้จะเนื้อหอมเป็นพิเศษ ทั้งยังมีโชคด้านความรัก มีเกณฑ์ได้พบกับคนรู้ใจแบบปัจจุบันทันด่วน และเป็นคนที่เพียบพร้อม ทั้งรูปสมบัติ และทรัพย์สมบัติอีกด้วย บางคนจะได้โชคจากคนรัก หรือคนในครอบครัว สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมการเงินโดดเด่นคล่องมือ และลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งมุ่งมั่น และความสนับสนุนร่วมมือ เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณมีวิสัยทัศน์ มองไปยังอนาคตอันกว้างไกล จะมีการเริ่มต้นแรงบันดาลใจ แรงปรารถนา เหมือนไฟที่จุดติดแล้ว จะมีการตัดสินใจดู ว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปให้ไฟมันลุกโชน ประสบความสำเร็จตามที่หวัง การเงิน วันนี้มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ ยิ่งขยัน เงินก็จะเข้ามามาก คุณตั้งใจในการสะสมเงิน เพื่อทำตามสิ่งที่ฝัน วันนี้มีเกณฑ์ได้ใช้เงินไปกับการทำบุญ ซึ่งจะเป็นเสบียงให้กับคุณในภายภาคหน้าได้ ความรักและครอบครัว คุณจริงจังในเรื่องความรักมากเกินไป จนทำให้มีความกดดันเกิดขึ้นกับตนเองและคนในครอบครัวได้ ทุกคนในบ้านจะค่อนข้างเกรงใจ และไม่ต้องการทำให้คุณอารมณ์เสีย หากคุณปรับปรุงบุคลิกที่แข็งกร้าว และแสดงความรักที่คุณมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมออกมา ก็จะทำให้มีความเข้าใจในกันและกัน บรรยากาศในครอบครัวอบอุ่นขึ้น คนโสดก็จริงจังที่จะเลือกคนที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนชีวิต จนดูเครียดไปหน่อย สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมความขยันขันแข็ง ความกระตือรือร้น และกำลังใจเข้มแข็ง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้ไม่ว่าจะทำการงานใด ล้วนต้องใช้แรงงาน และพลังสมองเพื่อต่อสู้ แก้ไขอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟัน และด้วยความอดทนเข้มแข็ง และสู้ไม่ถอยของคุณ ความสำเร็จก็จะรออยู่ข้างหน้า วันนี้ไม่มีอะไรง่าย แต่ก็ไม่มีอะไรยากเกินกำลังกายกำลังใจของคุณ การเงิน เหน็ดเหนื่อยกับการหาเงิน หนี้สินประดังประเด เจ้าหนี้ก็ตามเกาะติด วันนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชค ไม่ควรให้ใครยืมเงิน เพราะจะไม่ได้คืน และหากพบปัญหาทางการเงิน มักจะยังไม่มีคนให้ความช่วยเหลือ วันนี้ควรนิ่งให้มากในเรื่องการเงิน ความรักและครอบครัว คนที่คุยกันอยู่ ความสัมพันธ์จะเริ่มลึกซึ้งมากขึ้น มีสิทธิ์ได้ไปต่อไกลๆ คนมีครอบครัว ก็มีความสุข รักใคร่ปรองดองกัน เหมือนรักเราไม่เคยเก่าเลย ส่วนคนโสด มีเกณฑ์พบคนที่ถูกใจ ซึ่งใจเขาจะตรงกับคุณ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความราบรื่นด้านการเงิน โชคลาภ การเพิ่มพูนของทรัพย์สิน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความโดดเด่นกล้าหาญ อำนาจอิทธิพล ผู้คนเกรงขาม เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที